สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาบนนะคะ สรุปบนล่างให้นะคะ อ่ะก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ งวดนี้บนจะมี 5 สูตรนะคะ เพราะว่ามันไม่ลงตัวของงวดที่แล้ว แอดเลยปรับเพิ่มให้ มาดูสูตรที่ 1 กันนะคะ สูตรที่ 1 หลัก 10 นะคะ สูตรที่ 1 หลัก 10 ใช้หลักหมื่น บวกหมื่นบวกพันแล้วก็บวก 1 คงที่นะคะ ก็จะได้ 3 4 5 บวกไปอีก 3 ก็เป็น 8 นะคะ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ใช้แสนหมื่นพันบวกกันนะคะ ก็จะได้แล้วบวก 1 คงที่ ได้ 6 7 8 9 นะคะ 3 บวก 2 ได้ 15 ได้ 5 12 6 บวก 6 ได้ 12 บวก 3 เป็น 15 บวกอีก 1 เป็น 16 6 7 8 9 ส่วนสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 สูตรนี้ใช้ร้อยกับหน่วยบวกกันแล้วบวก 1 คงที่ สูตรนี้ได้ 4 5 6 7 4 5 6 7มาดูสูตรที่ 4 ของหลักหน่วยนะคะ สูตรนี้บวก 9 ใช้หลักร้อยบวก 9 คงที่ ก็ได้ 7 8 9 0 ส่วนอีกสูตรหนึ่งใช้ร้อยแสนหมื่นพันบวกกันก็ได้ 5 6 7 8 สองสูตรนี้สามสูตรนี้ชนกันที่ ชนกัน3สูตรไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้4 4 5ชนกันที่2สูตรได้5ได้6ได้7ได้8มี4 5 6 7แล้วก็8งวดนี้ชนกันได้5ตัวเลยนะคะ ส่วนหลักหน่วย ชนกันที่7กับ8 1 2 3 4ทั้งหมด5สูตร มี8ชนกันมากที่สุด1 2 3 1 2 3 4 7 7ก็ชนกันที่4สูตรและ5ล่ะ1 2 3 5ชนกันที่ ได้3สูตร มี7กับ8นะคะชนกันได้4สูตร เดี๋ยวแอดไล่ให้ดู สูตรที่1 8สูตรที่2 8สูตรที่3ก็8ที่4ก็8 7นะคะ1 2 3 4เพราะฉะนั้น อันนี้เดี๋ยวแอดเขียนให้บนเนาะ วิ่งบนนะคะ วิ่งบน7กับ8ถ้าจับคู่มันจะได้4 7 4 8 5 7 5 8 6 7 6 8 7 7แล้วก็7 8 8 7แล้วก็8 8ได้10คู่นะคะ ก็เน้นที่7กับ8เนาะ ถ้าเน้นที่7กับ8เพราะมันชนได้2ชุดนี้มากที่สุด2ตัวนี้มันชนได้4สูตรก็ต้องเน้น7กับ8 7กับ8มีตัวไหนมั่งมี4 7 4 8อย่างนั้นต้องมาเน้นหลัก10หลักหน่วยสิ เพราะมี หลัก10เดี๋ยวขอดูหลัก10แป๊บหนึ่งนะคะ10 10 1 2 3หลัก10เด่นที่8มันก็ไม่ได้มันได้2ตัวสูตร หัวท้าย หลัก10เด่นที่ แอดว่าน่าจะเป็นเลข8นะคะหลัก10น่าจะเด่นที่เลข8ถ้ารองก็คือเลข6ถ้าอยู่ระหว่างกลางก็คือเลข7นะคะเพราะฉะนั้น เน้น3ชุดข้างหลังนี้นะคะ อาจจะมีเบิ้ลนะแอดว่างวดเนี้ย เดี๋ยวขอนิดนึงขอปรับดูนิดนึงนะคะ7กับ8ตัวไหนเด่นมากที่สุด หลัก10บน แอดว่าน่าจะเป็นเลข7นะคะ หลัก10ถ้าเน้นเนาะ น่าจะเป็น7กับ6หรือเปล่า เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ ขอปรับดูก่อน ถ้าเน้นอันนี้ชุดซ้ำไม่ต้องเขียน ก็จะเป็น5 6 7 5 7 7แล้วก็5 7 8อ้อขอไป5 7 8แล้วก็5 8 8อันนี้เขียน2ตัวซ้ำ5 7 8นะคะ5 7 8 5 6 8 6 8มันมาแล้วเนาะงวดที่แล้ว ล่างมันจะมาบนอีกไหม เอาดีกว่า5 6 8เดี๋ยวจะเสียดาย แล้วก็7 6 7อันนี้ตอง7แล้วก็7 7 8 7 8 8 7 6 8เห็นไหมแอดขอเลื่อนมาตรงนี้นะคะ จะได้ดูให้มัน นั่นเนาะ วิ่งบนเน้นที่7วิ่งล่างเน้นที่5 5 7 8นะคะคู่ชุดนี้แล้วก็5 5 8 8 5 7 7 5 6 7 5 6 7 งวดนี้เน้นเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามัน แอดจับไม่ถูกอะ หลักหน่วยมันจับได้สองตัว เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ ขอไล่ดูหน่อย สูตรมันเยอะแอดเลยไม่มั่นใจ หลักสิบ 6 7 8 หลักสิบบน อะ หลักสิบบนเน้นที่ 6 กับ 7 นะคะ มากที่สุดก็คือเลข 7 เอาหลักหน่วยมันเด่นที่เลข 8 นะ แอดว่าน่าจะเป็นเลข 8 น่าจะเป็น 8 ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะคะ 577 อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวแอดขยายให้อีกนิดนึงนะคะ ได้แล้วเนาะ ลาวพัฒนานะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข Channel นะคะ อ่ะ ลืมเน้นหลักสิบให้นะคะ ตรงนี้ เด่นมากที่สุดคือเลข 7 รองก็คือเลข 6 นะคะ อ่ะ ได้ละ แอดก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ